ครับสวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดพาโชคนะครับ ครับวันนี้แอดก็ได้มาอยู่ที่บ้านน้องปิ่นนะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวก็เข้าไปลุ้นไปชมไปติดตามตัวเลขของ น้องปิ่นนะครับ ท่านผู้ชม ครับอันดับแรกน้องปิ่นก็จะให้เป็นตัวเลขแนวทางของเพื่อนบ้านก่อนนะครับ ท่านผู้ชม แล้วก็สุดท้ายนะครับก็เป็นตัวเลขของรัฐบาลไทยของเรานะครับ ท่านผู้ชม เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้น ท่านผู้ชมก็เข้าไปรับลุ้นรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมที่เข้ามาแล้วนะครับ ก็ขอกดไลค์คนละไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องด้วยนะครับ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องมาดพาโชคก็กดกดติดตามด้วยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เข้าไปรับลุ้นรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีน้องปีน มื่อนี้ เอฟ ซี ขอแก้ตัว เอฟ ซี ซื้อแต่ตัวตรงบ่ได้ซื้อตัวกัน มีเอฟ
โอ้
ซี ถืออยู่ สี่คน
ก็เป็นหยัง
คนหนึ่งคนมาถือสามตัว สามตัวตรง ที่ลายเห็นหา มันเป็นหัน ลายเห็นเป็นหาหนึ่งหนึ่ง
แมน
อ่าแต่ในถูกมันเป็นหา แต่ในถูกมันเป็นสามหนึ่งหนึ่ง เลขเป็นสามหนึ่งหนึ่งสามหนึ่งเจ็ดหาหนึ่งหนึ่งหาหนึ่งเจ็ด
หยัง
เอฟ ซี โชคดี เอฟ ซี ฝากมาให้ รวมแล้วได้พันหนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
โอเคโอ้รับทุกวันเลย
แม่ไปเก็บเห็ด
เนี่ยพอไปอยู่บ้านเนี่ยเก็บเห็ดเก็บน้องใหม่เนาะ
ครับท่านผู้ชมขณะนี้น้องปิ่นก็กำลังเดินนำไปนะครับ
แม่วันนี้ไม่ได้ถูกเชียงไทยเด้ ถูกเชียงไทยเหมือน
เอาเพื่อนให้เบิดเลยไปเอาจังไดบัดนี้
ไปที่ ภูมิเจ้าที่นะครับเป็นผี
หาเอา
ฮะ
ผมยาวนะครับ ท่านผู้ชม
หาเอา
รูปแป้งบ่ล่ะ
เดี๋ยวท่านผู้ชมก็ไปรับลุ้นรับชมพร้อมๆกันนะ
บ่มีแป้ง
จังไดล่ะ
ครับ
<laughs> มีแต่แนวว่ามี
ติดตาม
เอาหมู่บ้าน
แนวทางตัวเลขนะครับท่านผู้ชมของน้องปิ่นนะครับ
เอ้หมู่บ้านไว้ล่ะว่า เอาไว้จุดที่ไหน
อยู่ในถุงไหนบุจำไม่ได้
เฮ็ดจังไดบัด
วัน
แป้งรูปบ่
แป้งบ่มี
ไอ้ไปเอาสูตรแล้วไปใคร
น้องปิ่นจะขอเลขปู่แบบไหนนะ จะทาแป้งหรือจะจุดธูป
ขอไม่ใช่ไม่ใช่ปูค่ะ
อ๋อ เป็นภูมิเจ้าที่
เป็นภูมิเจ้าที่
อุ๊ย ค่ะ
ที่น้องปิ่นจะขอเลขกับภูมิเจ้าที่นี้จะทาแป้งหรือน้องปิ่นจะจุดธูปเป็นธูปตัวเลข
ทาวันนี้จุดธูปค่ะ
ครับขณะนี้น้องปิ่นก็เตรียมน้ำแล้วก็เป็นน้ำแดง แล้วก็อาหารคาวหวานนะครับ ท่านผู้ชมน้องปิ่นก็กำลังจะเตรียมนะครับ เตรียมเครื่องเซ่นไหว้นะครับ แล้วก็จะขอตัวดีตัวเด็ดกับผีผมยาวนะครับ ท่านผู้ชม
รอธูปก่อนห้อง
กุมารทองวะเขาฝัน
แมน
เพิ่นว่าจังได
ไม่ไม่หยอกมิลิน
อ่ะ
ไม่เดินนั่งหยอกมิลินมันนั่งไปนั่งมาเห็นออกตอนในฝันออกกัดย่างได้แล้ว
บ่
ออกกัดย่างย่างเพราะข้านๆนี่แหมย่างเพราะเด็กน้อยสามสี่ขวบย่างได้จนเมื่อยค่ะ
เอากระดาษเหนียว เอาตัวนั้นเลยนี่เหนียวมาใส่เทียนขอเพื่อนบ้านเด้อเพื่อนบ้านวันจันทร์เด้อขอประเทศลาววันจันทร์บอกงาบอกคักๆบอกแล้วเพิ่นดีก็สิได้ตัวเห็นได้ไปได้ตัวกันเนาะมี เอฟ ซี เบิ่งอยู่ประมาณสี่หมื่นคนถืออยู่ผู้เดียวหนึ่งสามตัว
บ่มีผู้ใดซื้อ
ซื้ออยู่ไปซื้อตัวสามหนึ่งหนึ่งอ่ะหนึ่งเจ็ดบ่ได้ซื้อ
หนึ่งเจ็ดก็คือให้อยู่คือบ่ซื้อ
อีกแล้วบ่ฮู้เนาะมันบ่หลายอยากได้สามตัวตรงๆสาธุเด้อแมวผมยาวจริง
ครับตอนนี้น้องปิ่นก็กำลังจะ
ในวัดนาวา
จุดธูปตัวเลขนะครับท่านผู้ชม
ลูกหลานมาขอโชคขอลาภหากับข้าวกับน้ำมาให้แล้วก็ให้ลูกหลานได้สามตัวตรงๆวันจันทร์วันจันทร์ที่จะถึงเนี่ยวันที่ที่เท่าไรแล้วบัดนี้
มื้อนี้วันที่เท่าใด
วันนี้วันที่ยี่สิบยี่สิบวันเสาร์ยี่สิบเอ็ดวันอังคารยี่สิบสองนะครับผมยี่สิบสองวันจันทร์อู้ลมมาแล้ววันที่ยี่สิบสองวันจันทร์เพื่อนบ้านไปพุ่นละไปฟังเล่าวฟังโค้งพุ่นละออกสองทุ่มสองทุ่มยี่สิบไปออกสามตัวตรงๆในเลขธูปเสี่ยงทายของน้องปิ่นเด้อกินข้าวกินน้ำเอาจุดบอกคนตั้งใจเด้อเห็นบ่งวดก่อนนี่เพิ่นให้เลขบ่ค่อยชัดปานใดอะเลขห้ากับเลขสามอีหลาเห็นไปตัวแรกว่าจดไว้
อืมบ่ทันเห็น
ท่านเห็นอยู่บ่
งวดนี้ขอสามโตตรงๆค่ะมันงวดนี้มันถูกสิได้ซื้อแนวกินดีๆมาให้ใหม่ มื้อนี้กินส่ำนี้ไปก่อนมันมีส่ำนี้เด้อ หก
เลขหก เลขหก
ไอ้กาจำเลขแปดอยู่นี่ได้บ่
จำได้อยู่เลขแปด หายไป
สี่ บ่สี่ก็หก สี่
ตอนแรกเป็นเลขหกพอดี
สี่
เอาเขียนเขียน
เอา เอาเขียนอะไรนี่ก่อน ตะคริวกินตีน
ชื่อขินและนางดูด
มือนั้นมือนั้นมาน้ำ ตั้งเที่ยงที่หลีน้ำเฮีย จำได้บ่ไอ้กะ
บอกเลยแม่นบ่ แต่แบบนี้แหละนี่ถอดเกือบแล่น แม่นบ่
แม่น
นั่งเรียบร้อยจริงๆแม่ เป็นแต่สิถือสามโตอยู่ดอกงวด นั่งตะหมอบตอบขาเลยบัดนี้ นั่งรอน้ำเพิ่นสักพัก ขอบเพิ่นสักพักเด้อ วันที่ยี่สิบสองกคหกเจ็ด ตำลาวนะครับผม
เอามา จะเขียนเลขเอง
ครับพอดีนะครับท่านผู้ชมใบไม้ก็หล่นมาตรงหน้าน้องปิ่นพอดีนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเป็นใบไม้สีแดงๆนี้นะครับเดี๋ยวให้น้องปิ่นดู ตัวเลขที่ใบไม้นะครับท่านผู้ชมเผื่อจะ มีตัวเลขแนวทางนะครับเดี๋ยวก็จะให้น้องปิ่นเอาไป หยิบดูนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็ รับลุ้นรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับนี่นะครับพอดีใบไม้ก็ตกมาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับท่านผู้ชม ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมน้องปิ่นก็กำลังจะ ดูใบไม้แล้วนะครับท่านผู้ชมตรงใบไม้ที่ หล่นมาทางด้านหน้าของน้องปิ่นพอดีนะครับท่านผู้ชม น้องปิ่นก็ ดูแล้วก็เห็นเป็นตัวเลขแล้วนะครับท่านผู้ชมเขียนแล้วนะครับเลขหนึ่ง แล้วดูอีกตัวหนึ่งนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขเจ็ดนะครับท่านผู้ชมหนึ่งเจ็ดนะครับใบไม้ที่หล่นมา ทางด้านหน้าของน้องปิ่นนะครับ
สิมาออกอีก น้องเห็นหนึ่งเจ็ดนะครับแต่เบิ่งได้เลขถูกว่าสิมีหนึ่งเจ็ดบ่ ตัวแรกออกมาแล้วหนึ่งอ่ะตัวแรกออกมาเป็นเลขสี่ อีหล่าฝันว่าจังใดก็เว้าความฝันให้ฟังนำหน่อยสิบ่ได้แล่นดอกถอดเกิบแล้ว
<laughs>
ถอดเกิบจังสิได้เนาะว่าเกิบมื้ออื่นมื้ออื่นเช้าค่อยเว้าเกิบ
เลขผู้ใดนี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเลขอีหยังน่ะ
สี่
แล้วเขียนน่ะเลขหยังน่ะหึ
ตัวเลขก็เป็นเลขที่
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเบิ่งเลขตัวที่สองก่อนเดี๋ยวพ่อเลขก็บอกมาสี่เด้อนั่นน่ะ
สองมั้ง
ที่หลักก็เขียนเลขแปดปะนี้นี่
เราเห็นนี่ไว้ไม่อีก
บ่เอาแต่เบิ่งแต่เบิ่งอยู่ได้ไหนก่อนหาเทียมมีแปด
เราเห็นหนึ่งหนึ่งเจ็ดแปด
แม่นบ่
ลองตัวนี้มันเลี่ยงกันนะ
อ๋อหนึ่งเจ็ด
เลขยังนี่บัดนี้บ่แม่น
เลขหนึ่งเจ็ดแต่มันอยู่นำกันแต่เลขแปดมันอยู่ไกล
แม่นแต่บ่เอาอยู่นำกันเอาสองตัวไว้นี่
อ๋อสองตัวนั้นแปดบ่เอาบ่
บ่
แปดบ่เอาก็ตัวกิมตัวแปดบ่เอาใจมันออกหลังว่าจังไง
สาระอา
สระอา
<laughs>
เลขนี้สิมาสระอาเดี๋ยวนี้โอ้ยยาไปยากินเขา
หก หกมันเป็นจั่งซี้อันนี้
อืมเลขศูนย์ได้บ่เต็ม
หกบ่หกศูนย์บ่
ให้ยีลาเบิ่งเอาเลยแล้วก็เขียนให้ เอฟ ซี หาเบิ่งก่อน
ศูนย์กับหกมันต้องโค้งแล้วศูนย์เดี๋ยวสรุปให้
เอาเดี๋ยวลองพิมพ์สรุปให้ครับ
ถ้าตัวสุดท้าย
คุณน่ะเลขอยู่ใน
ไอ้กาจำได้ว่าเมื่อไอ้กาเห็นผีเห็นผีอยู่นี่นี่มันมาเหียวิไอ้กาน้ำขึ้นรถ
อ่ะคือหลอด
น้ำกระเดือด
น้ำกระเดือดมันกำลังดูดขึ้นไปเรื่อยๆน้ำขึ้นหลอดนะครับ
น้ำ
ก็ขึ้นไปเรื่อยๆเด้
น้ำแดงครับน้ำแดงก็เลื่อนเลื่อนขึ้นทีละนิดทีละนิดนะครับที่ขวดน้ำแดง
บ่ศูนย์ศูนย์
ศูนย์นี่ดิ
ตาเลขต่อไป
รอเลยต่อไปอุ้ยไหลลงเร็วไหม
ครับยุบลงเลย
เออเพิ่นดูดขึ้นไปแล้วเพิ่นปล่อยจุดลงมาไหม
ไปแห้งบ่
แห้ง
กล่องท่านบ่
จักบ่รู้ว่ากล้องทันบ่เมื่อกี้นี่
เลขหนึ่งบ่นี่
กล้องออกมาพอดี
เบิ่งขึ้นไหมวะอืมแปลกอยู่ดิเพิ่นดูดขึ้นไปเด้ดูดดูดขึ้นไปแล้วเพิ่นก็คล้ายๆว่าเพิ่นพักหายใจแล้วเพิ่นปล่อย
ไหลกลับลงมาอย่างไวเลย
ได้แล้ว ถูกว่าท่านหมดอยู่ได้แล้วบ่นี่ หนึ่งศูนย์แล้วก็ขีด ครับไปว่า เอาสองตัวให้ เอฟ ซี มามาเดี๋ยว จะ ตัดให้ตัดตัดรูปเป็นว่า
หมดละกระดาษ
กระดาษหมดแล้วมั้ง สี่หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็สี่ศูนย์ เอาบัตรโชค ตัวเลขและแนวทาง
เอ้ย
เอาที่วงให้บ่เอา วงให้ทุนหน่อยนะให้ เอฟ ซี ที่ว่าทุนหน่อยหน่อย ที่รามักตัวใดถามยา สี่ศูนย์
สี่สิบบาท
สี่สิบ เลขทูปก็หนึ่งเหมือนกันนะครับผม
ตัวเลขหนึ่งเจ็ดนะครับน้องปิ่นก็เห็นที่ใบไม้นะครับใบไม้หล่นมาต่อหน้าต่อตาเลยนะครับ ปู่ย่าให้น้องปิ่นก็เห็นเป็นหนึ่งเจ็ดนะครับ
หนึ่งเจ็ดน่าจะล่างเนาะครับเพราะว่าตกลงมา
จากว่าหล่นลงมา
อ่าหล่นลงมาน่าจะล่างนะครับหนึ่งเจ็ด นะครับชุดที่น้องจุดน่าจะไปบนนะครับสี่ศูนย์หนึ่ง ครับชัด
เจ็ด
อืมนั่นแหละสี่ศูนย์เจ็ดอาช่วยให้เบิ่งไหม ถ้างั้นไม่ต้องเขียนดอก
เจ็ด ศูนย์
เจ็ดศูนย์สี่สี่ศูนย์เจ็ดให้เต็มหน้ากระดาษพอดี สี่ศูนย์เจ็ดเป็นตัวกันนะครับผมตัวที่ตรงก็คือ สี่ศูนย์หนึ่งนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งกับเลขเจ็ดนี่ ตัวเดียวกันนะครับแถวนี้แม่เพิ่นบังก็จะเป็นหนึ่งเป็นเจ็ดสามตัวนะครับผม สำหรับแนวทางตามเล่าหรือว่าแนวทางเปิดบาทของน้องปินนะครับวันที่ ยี่สิบสองนะครับผมวันจันทร์ที่จะถึงครับ เอฟ ซี รอกันเยอะมาก นะครับวันนี้ก็ขอให้ได้ขอให้ถูกขอให้ได้สามตัวกันนะครับผม ขอบคุณครับ
ครับตัวเลข ชุดนี้น้องปิ่นได้มายังไงครับเป็นเลขฝัน หรือเป็นตัวเลขของภูมิเจ้าที่ อยู่ตรงนี้ ครับเดี๋ยวท่านผู้ชมก็ เข้ามารับลุ้นรับฟังรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเป็นตัวเลขชุดนี้นะครับท่านผู้ชมน้องปิ่นจะได้มายังไงนะครับ
ได้ยินอยู่ดิ
แปดสองหานี่ไหม เบิ่งเบิ่งก่อน มันอยู่ศาลบ่
อยู่ศาล
อ๋อตัวนี้ไปจุดขออยู่ศาล แปดสองห้าคือรัฐบาลไทยนะครับ ถ้าลุ้นน้ำกันโค้งสุดท้ายเนาะ โค้งสุดท้ายสิ สิมีเด็ดกว่านี้
ไปต่ออยู่พู้น
อ๋อต้องไปโนนสมห้องก่อน แล้วก็จะมาวงให้
กลับกลับมาแต่พู้น
สามารถจะสามหมอ
สามมาจากสามหอ
เอา ที่ได้ไปเลขเอาเลขญี่ปุ่นอีกบ่ค่อยค่อยสิมาสรุป
ค่อยมาสรุปอยู่บ้าน
อ๋อ สิไปขอพรปู่
ไป ไปทาแป้งเสานั้นนำ
ครับนี่นะครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขของน้องปิ่นนะครับท่านผู้ชม น้องปิ่นก็ฝันเห็นผีผมยาวนะครับท่านผู้ชม เป็นตัวเลขนะครับแปดสองห้า แล้วก็แปดสอง แปดห้าสองห้านะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ดูวงกลมนะครับวงกลม น้องปิ่นก็เน้นแปดสองนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องมาดพาโชคด้วยนะครับ แอดนำเสนอตัวเลขนี้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับกับมาดพาโชค ให้ท่านผู้ฟังที่อยู่ทางบ้านทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับร่ำร่ำรวยๆทุกท่านครับสวัสดีครับ